นี่คือร้านน้ำผลไม้สุดฉ่ำที่เราชอบไปซ้ำผลไม้สดปั่นแบบไม่ใส่น้ำตาลและก็มีตัวเลือกให้เยอะมากเลยทุกคน
แดดระยองมันร้อนเลยแทบไม่ไหว มาเติมความ Lamoondee ที่มันดีต่อใจ
ความหวานแบบคนรักสุขภาพก็มีนะทั้งหญ้าหวานหล่อฮังก๊วยหรือใครชอบหวานจริงจังที่ร้านก็มีเลือกระดับถึงสองร้อยเลยแหละแล้วบอกเลยนะผลไม้ที่เขาใส่ลงไปเนี่ยไม่มีหยอมแหยมนะคือให้แบบสะใจเวอร์
อะโวคาโดน้ำสดปั่น mix เบอร์รี่ปั่นน้ำองุ่นใส่มัสคัดปั่นคลาวมาจากเลกร
สายอะโวคาโดบอกเลยว่าเขาคัดมาให้แบบใจถึงทั้งสายพันธุ์เอ่ยแล้วก็ความจุใจนี่ได้ทั้งน้ำได้ทั้งเนื้อคลาวมัทฉะละมุนมากแล้วเขาให้เนื้อมะพร้าวมาแบบเยอะมากทุกคนสตรอเบอรี่ถึงไม่ใช่เบอร์รี่แต่
ี
mix berry smoothie แก้วนี้เบอร์รี่สุดๆเปรี้ยวหวานสดชื่นกิน kale ที่ไม่ fail หอมสดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆน้องเขาปั่นมาดีมากคือเนื้อแบบเนียนๆเลย
ส้มมีวิตามินซีส่วนน้องมีวิตามินใจ กีวีมันมีไฟเบอร์อยากได้เธอมาช่วยเติมไฟ แตงโมมันสีแดงเหมือนแก้มน้องเวลาเขินอาย
และเมนูที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากโคตรจะ create เป็นร้านน้ำปั่นที่ทำชาไทยได้นิดหน่อยนะร้านนี้ชื่อว่า Lamoondee สาขาระยองครับร้านตั้งอยู่ในปั๊ม พี ที ที เส้นคอสองระยองอยู่ตรงทางออกเห็นง่ายแวะไปลองกันนะ
น้ำปั่นผลไม้เพื่อสุขภาพ Lamoondee ละมุนดี ละมุนดี